สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาชวนทำคั่วแห้งไก่เมืองกันค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือใครจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ โดยวันนี้เราจะใช้ไก่พื้นบ้านหรือว่าไก่เมืองมาปรุงเป็นอาหาร ปัจจุบันไก่เมืองได้รับความนิยมสูงขึ้นมาก เป็นเพราะว่าไก่เมืองจะมีรสชาติที่อร่อย เนื้อแน่น เราจึงจะนำไก่เมืองมาทำเป็นเมนูคั่วแห้งไก่เมืองกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เตรียมเครื่องเรียบร้อย มาดูส่วนผสมในการทำคั่วแห้งไก่เมืองกันต่อเลยค่ะ ก็จะมีไก่เมือง พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ข่า ตะไคร้ มะแขว่น ผิวมะกรูด ขมิ้น ปลาร้า ผงปรุงรส เกลือ ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง อันดับแรกมาตำน้ำพริกคั่วแห้งไก่เมืองกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแห้ง แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่มะแขว่นเพิ่มความหอม แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ผิวมะกรูดลงไป ตามด้วยข่า แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็ใส่ขมิ้นลงไป แก้ความคาวของไก่ค่ะ พอทุกอย่างเริ่มละเอียดดีแล้ว ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการตำน้ำพริกค่ะ ตัวปลาร้าเวลาเรานำไปโขลกกับน้ำพริก จะทำให้น้ำพริกออกมาไม่มีกลิ่นคาวค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของน้ำพริกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ มาเริ่มทำคั่วแห้งไก่เมืองกันเลยค่ะ เทน้ำมันใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำพริกที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดน้ำพริกให้หอมเลยนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยค่ะ พอน้ำพริกเริ่มมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาแล้ว แล้วก็แห้งดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่เมืองลงไปเลยค่ะ หรือว่าไก่บ้านนั่นแหละค่ะ ผัดคลุกเคล้าไก่ให้หอมเลยค่ะ รวนไก่ให้สุกเลยค่ะ ตอนนี้เราก็รวนไก่มาพอสุกแล้วนะคะ ให้นำน้ำล้างครกค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้ารวนไก่อีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้กลิ่นความหอมของเครื่องเทศเครื่องสมุนไพรต่างๆที่เราใส่ลงไปหอมโชยขึ้นมามากเลยค่ะ เราจะทำการเคี่ยวไก่ให้นุ่มเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ช่วงระหว่างรอให้น้ำงวดลง เราต้องหมั่นคนหมั่นพลิกด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวไก่จะไหม้ติดก้นกระทะค่ะ ตอนนี้ก็เคี่ยวไก่มาได้เป็นเวลา สิบ นาที เราจะมาปรุงรสชาติกันก่อนค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมด้วยผงปรุงรสค่ะ คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ ไก่ของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ น้ำก็เริ่มงวดแห้งลงแล้วค่ะ กลิ่นหอมเครื่องสมุนไพรมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอม คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ให้ตัวใบมะกรูดเขาโดนความร้อนค่ะ แล้วเขาก็จะคายกลิ่นหอมระเหยของใบมะกรูดออกมานะคะ ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็โรยผักชีฝรั่งลงไปค่ะ เพิ่มความหอมยิ่งขึ้นนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ คั่วแห้งไก่เมือง ชิ้นโตๆเลยค่ะ เวลาทำคั่วแห้งไก่เมืองนะคะ อย่าสับไก่เป็นชิ้นเล็กเกินค่ะ เวลานำไก่ไปคั่วไก่จะเละค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อือหือ ไก่มีความร่วนนุ่มค่ะ ไก่ไม่เละค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวนะคะ รสชาติจะมีความหอมของเครื่องสมุนไพรต่างๆ เผ็ดนิดๆ แล้วก็มีความเค็มตามค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูคั่วแห้งไก่เมือง ทานเป็นกับแกล้มก็อร่อย ทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยเช่นกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยค่ะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ